โอ้ย <laughs> อาจารย์บอกว่ายังไงนะ ให้ตายไปกับใจก็สวัสดีคุณฟ้าใสนะคะ คุณฟ้าใส ดาวใสนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ อ่าพี่บุญเรียนนะคะฮักเจ้าคนเดียวก็สวัสดีครับพี่สาวเจ๊ทองจันทร์ครับผม พรุ่งนี้รอบบ่ายบ่ายรอบบ่าย ให้ตายไปกับใจก็สวัสดีรอบห้องอีกครั้งจ้า หนูก็สวัสดีให้ตายไปกับใจครับผมฮักเจ้าคนเดียวก็สวัสดีสบายดีนะคะพี่บุญเรียน พี่บุญเรียนรัตนโคตรนะคะ สวัสดีครับพี่ดวงตาครับผม พี่มายาวดีก็ เห็น ไม่ค่อยเห็นเอ่อ ในการโพสต์ภาพโน่นนี่นั่นเลย คุณกังวานไพนี้ไลค์ไหมนอ ไลค์ไหมจ้าพี่ หรือ นี่ตกแรงมากด้วยแหละเมื่อคืนนี้ตก ช่วงประมาณอ่าจะทุ่มหนึ่งนะคะ ก็ไปหาสาม ค่ะเพิ่มกัลยาณมิตรนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ทำงานวนไปคุยไปด้วยทำงานไปด้วยนะจ๊ะ อ่าพี่ปุ้ยก็พี่ปุ้ยจ้าขอบคุณมากค่ะพี่ปุ้ย เพิ่มพลังบวกให้คุณทัศนีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณทุกๆ user เนี่ย ชูศักดิ์ส่องแสงครับขอบคุณมากนะครับที่กำลัง ที่เข้ามาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวก ตามฟีดนี่คือต้องไปเรื่อยๆใช่ไหมไปเรื่อยๆนู่น แต่ดีนะตกตกตก ช่วงทุ่มหนึ่งไปหาสองทุ่มนี้ไม่ได้ไปไหนเลยคุณทัศนี คุณ คุณนุนีก็สวัสดีพี่มายาวดีจ้า <laughs> คุณทัศนีจ้ายินดี นะคะโสภาพิมพ์นะคะสวัสดีค่ะ เนาะท่านก็เป็นครูนะคะก็เหลืออีกประมาณ จ้า <laughs> เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นหน้าฟีดของคุณ กับเพื่อนๆ ครึ่งโลห้าขีดนี้เนาะ หนึ่งโลก็สิบขีดเนาะ สวัสดีคุณลุนนีบุญวุฒิ นอนลงค่ะนอนลงค่ะหากเจ้าคนเดียวก็สบายดีโดยโดยครับผม นะ สวัสดีค่ะเจ๊เล็กสบายดีนะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมจ้ะ ไม่ได้ ใกล้จะได้เวลาแล้วมั้งเพื่อนๆ ก็บ้านเช่าติดริมถนนก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เจอคุณแกงกะลูเนาะแต่คุณทัศนีไม่เห็น ก็ว่าจะเข้าไปหลังบ้านแล้ว โอ้ยินดีต้อนรับค่ะเจ๊กดมันนีพาวเวอร์นะคะ ยินดี ขนาดนี้ ขนาดนี้ ทำแต่งานก็ ไปบ้างนิดๆหน่อยๆยินดีต้อนรับนะคะให้ตายไปกับใจอรุณสวัสดิ์ยาม หาวหกหาวคนว่า <laughs> ทำไงเนาะง่วง มีคนแอบดูปากแล้วด้วยแหละอ่ะ รักเที่ยวคนเดียว <laughs> พี่กำก็สวัสดีเจ๊ทองจันทร์นะคะ พี่กำนี่อ่า ไม่มาช่วงเช้าก็มาช่วงเย็น ก็ทักทายให้ตายไปกับใจค่ะ เป็นกำลังใจจ้ายินดีต้อนรับเจ๊ทองจันทร์เรืองเดชนะ รั้วนะ พี่มายาวดีก็สวัสดีคุณลุนนี่กอดจ้า อ่าคุณดวงตาไม่คำใหญ่เลยก็มีอีกท่านหนึ่งเหมือนกันเหมือนคุณเหมือนอ่ะเจ๊ดวงตาเหมือนกันแต่เพื่อนเนี่ย พิงพิงหมอนร้อนเลยโทรศัพท์ ตอนนี้ก็หยุดตกนะคะเนาะช่วงนี้ก็ยังไม่มี เดียว สบายดีครับพี่สาวทักทายเจ๊ทองจันทร์นะครับผม คุณรุ่นนี้ก็ อ้าวเมื่อวานนี้ยังไม่ ไปหาเจ๊เล็กเลยเมื่อวานนี้เนาะคุณทัศนีก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะคะคุณสม อย่าบอกนะว่าสาม user ตอนนี้บทตกเคจากพี่จอร์ดคุณลุนนีก็สวัสดีนะคะ เจเล็ก เจเล็กก็คุณสมจินตนาให้กำลังใจนะคะฝนตกไหมคุณทัศนี ขอบคุณทุกห้า user นะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณทุกๆ user จ้า จ้าพี่มายาวดีก็สวัสดีนะคะคุณลุนีสวัสดีพี่มายาวดีนะคะ เนี่ยกำลังจะเริ่มเห็นสอง user ขึ้นมาแล้ว คุณแกงการูก็สวัสดีสวัสดีไหว้งามๆเจทองจันทร์นะคะยินดีต้อนรับนะคะคุณฟ้าใสฟ้าใสจ้า สวัสดีค่ะคุณทัศนี มาสิ คุณวัฒนาไลท์ไหมนอคุณวัฒนาก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆถ้าผ่านแล้ว ขอบคุณนะคะเพื่อนๆเนาะนักเจ้าคนเดียวจวดๆครับพี่กำเรนูพี่กำมันมานเด้อยินดีต้อนรับจ้า ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะเจ๊เล็กโอเคจ้า น่าจะทันอยู่หรอกเนาะเจ๊เล็กขึ้นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม น่าจะทันคุณรัศนีขึ้นสี่สิบห้า พี่จอร์ดก็สวัสดีนะครับแม่เย็นปังๆครับผม พี่กำก็สวัสดีคุณรุณีนะครับผม พี่บุญเลี้ยงก็ทักทายเพื่อนๆรอบห้องจ้าให้ตาย คุณรุณีก็สวัสดีพี่มายาวดีจ้า <laughs> คุณทัศนีจ้ายินดี ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ ห้องไลฟ์ของคุณทัศนีก็จะประมาณนี้นะคะเนาะบ้านเช่าติดริมถนน คุณทัศนีก็แม่ค้าสายเนื้อวัวนะคะเพื่อนๆก็ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเนาะที่แวะมาส่ง ใกล้จะได้เวลาแล้วมั้งเพื่อนๆ ก็บ้านเช่าติดริมถนนก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เช้ามาก็ต้องทำ แต่ให้ตายไปกับใจเพื่อนเพื่อนโพสต์บ่อยนะ ใช่ ในหนึ่งกับมาให้คุณทัศนีตอบให้อีกแล้ว เอ่อช่องของคุณทัศนีก็บ้านเช่าติดริมถนนนะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้
โอ้ยเมื่อย ยังมันขึ้นมาเรียนเขามาลงของที่เที่ยงมันขึ้นลงของขึ้นแล้วก็จะที่รูปเขาเมื่อเขาจะอาบ
ต้อนรับนะคะ คุณวัฒนาวิวงศ์นะจ๊ะกำลังรับชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆกำลังใจทุก นะคะ ให้ตายไปกับใจ ก็เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่ปุ้ยตื่นมาจากโทร สวัสดีคุณชูศักดิ์นะคะ คุณลุนนี้ก็สวัสดีคุณชูศักดิ์